ผู้ที่สามารถทำลายสงฆ์ได้ อุบาลี ภิกขุณี ทำลายสงฆ์ไม่ได้ แต่พยายามเพื่อจะทำลายได้ สิกขมนา ก็ทำลายสงฆ์ไม่ได้ แต่พยายามเพื่อจะทำลายได้ สมณเณร ก็ทำลายสงฆ์ไม่ได้ แต่พยายามเพื่อจะทำลายได้ สมณเณรี ก็ทำลายสงฆ์ไม่ได้ แต่พยายามจะทำลายได้ อุบาสก ก็ทำลายสงฆ์ไม่ได้ แต่พยายามเพื่อจะทำลายได้ อุบาสิกาก็ทำลายสงฆ์ไม่ได้ แต่พยายามเพื่อจะทำลายได้ อุบาลี ภิกขุ ปกะตัตตะ มีสังวาสเสมอกัน อยู่ในสีมาเดียวกัน ย่อมทำลายสงฆ์ได้